และสู่ลูกค้าเป็นลวดลาย ลวดลาย ลายเทียนเครื่องประดับบนต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ มาจากกระบวนการต้ม พิมพ์ ตัด ติด และตกแต่งเป็นลวดลายไทย อาทิ ลายกนกก้านขด หัวหงส์ ลายรักร้อย ลายเกลียวใบเทศ ลายอีสาน และลวดลายพื้นเมืองอุบลราชธานี คือ ลายดอกกาลกับ หรือลายดอกสับปะรด ลวดลายเอกลักษณ์ของสกุลช่างศรีประดู่และพรั่งพร้อมลวดลายอื่นๆอีกมากมาย จำนวนลายเทียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดล้านเก้าแสนชิ้น คณะช่างวัดศรีประดู่ได้พยายามปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เกิดความสวยงามวิจิตรตระการตา นายสุภกฤษสอนอาจผู้ออกแบบ นายชานรงค์สอนอาจ นางสมพิษสอนอาจ นางชวีวรรณสังชัย นายชาญฤทธิ์สอนอาจ นางเกษรอันทรบุตร นายชาญชัยประเสริฐ พระภิกษุ สามเณร และคณะช่างเทียนศรีประดู่ทุกท่าน วัดศรีประดู่สร้างขึ้นเมื่อจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง พระครูธีรธรรมสุธี เจ้าคณะตำบลในเมืองเขตสาม เจ้าอาวาสวัดศรีประดู่ ชาวกลุ่มบ้านดูขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี ประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี และได้ให้ความสงเคราะห์ อุปถัมภ์สนับสนุนและแวะมาเยี่ยมชม มหาพญาเทียนติดพิมพ์วัดศรีประดู่ คณะศาสตร์ถิ่นการแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีให้ดียิ่งขึ้นตลอดไป ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
And compositions. The candle carriage measures ninety meters in length, three meters in width, and four meters in height. The total cost of construction was seven hundred ninety-nine thousand nine hundred ninety-nine baht. Narrative depicted on the candle. The candle portrayed the Buddha's enlightenment and his triumph, and another forms of him riding Kirin Lake, Thai Vietnamese style singer, modeled after the singer pulpit from Wat Si Nuan Sangsawang Aram, Chitwan Village, Khmer District, Ubon Ratchathani, clings to the elephant's rear, the Nara army trails behind, while another seven moons-like scenes symbolizing water flowing from Nara Wisdom Throne, the earth goddess, bringing water from her hair to wash away the mud. Center scenes, the base of the candle is a Buddha lighting a fish holding a twelve cornered candle hero, standing eight point seven five meter tall with eighty centimeter diameter. The earth goddess continuing working her hair, creating a cloud that sweeps away the mud. Primary scenes, the Buddha sits in serene blessed on Vairocana Buddha, symbolizing the peace from liberations, nine daughters, Tanha, Raga, and duality, attempt to disrupt meditation through song, dance, and suggestions. They are depicted within the walls of Samsara.
ต้นเทียนวัดบูรพาใน เขตเทศบาล
The man finished and the
นครอุบลราชธานีเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์
is given attachment
ขนาดใหญ่
present with the earth.
ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Only for the temples as
นี้ ทางวิสาขบูชาบวชทรงได้ชนะมารและได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก จัดโชว์ไว้ด้านหลังลำต้นเทียน ถัดมาลำต้นเทียนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบห้า เซนติเมตร มีหน้าปักสีแอบรับลำต้นเทียนมาให้บิดามารดาซึ่งตาบอด ขณะนั้นท้าวกบิลยักษ์ได้เสด็จออกล่าสัตว์ ทรงคิดว่าเป็นกวางจึงยิงศรไปปักอกพระสุวรรณสาร ด้านหน้าสุดเป็นภ ประกอบยาว สิบห้า เมตร สิบสาม เซนติเมตร สูงจากพื้นถึงยอด ห้า เมตร เก้า เซนติเมตร จัดทำโดยนายสุคม ชาวริศศิลปินดีเด่น จังหวัดอุบลราชธานี ศิลปินรางวัลชนะเลิศ ห้า ปีซ้อน ผู้ดูแลท่านพระครูชัชพลฐานิโย เจ้าอาวาสวัดบุรพา ฝ่ายธรรมยุทธ์ สนับสนุนโดยเทศบาลนครอุบลราชธานี โรงพยาบาลอุบลรัตน์ธนบุรี คุณวัชรินทร์เวียนวิริยกิจสสองสองเก้า บริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม เค เอ็ม พรีเมียมแบรนด์ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดสดเทศบาลห้าอุบลราชธานี กลุ่มญาติโยมวัดบุรพา ห้างหุ้นส่วนสหอุปกรณ์อินเตอร์กรุ๊ป โรงเรียนเสริมสวยคุณโจ โชคดี สวัสดีครับ ต้นเทียนวัดบุรพาในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางคณะช่างเทียนและชาวคุ้มวัดบุรพาได้ทำเป็นภาพพุทธประวัติตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนั่งสมาธิและได้ผจญกับพญามาร คือท่านท้าวสวัตตีมาราธิราช ผู้ซึ่งเป็นกิเลสในใจของมนุษย์ในคืนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก วันวิสาขบูชา และทรงได้ชนะมารและได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก จัดโชว์ไว้ด้านหลังลำต้นเทียน ถัดมาลำต้นเทียนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบห้า เซนติเมตร มีนาคปักสินแบบรัดลำต้นเทียน ครุฑและนาค ทั้งหมดของขบวนเทียนวัดบุรพาจัดอยู่บนฐานรองรับที่มีขนาดกว้าง สองเมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร ยาว สิบห้า เมตร สิบสาม เซนติเมตร สูงจากพื้นถึงยอด ห้า เมตร เก้า เซนติเมตร จัดทำโดยนายสุคมห้าปีซ้อน ผู้ดูแลท่านพระครูค่ำเดือนหกวันวิสาขบูชา และทรงได้ชนะมารและได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก จัดโชว์ไว้ด้านหลังลำต้นเทียน ถัดมาชายสิทธัตถะทรงปลงพระเกศาท่ามกลางเทพธิดา และต่อมาตอนหน้าของต้นเทียนจะทำเป็นทศชาติชาดกพระสุวรรณสามกำลังไปตักน้ำอาบน้ำใช้มาให้บิดามารดาซึ่งตาบอด ขณะ ด้านหน้าสุดเป็นภาพประกอบงานศิลปะเป็นรูปพระนารายณ์ทรงเกษียรสมุทรและพระแม่ลักษมีพร้อมครุฑและนาค ซุ้มของขบวนเทียนวัดบูรพาจะอยู่บนฐานรองรับที่มีขนาดกว้าง สองเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร ยาว สิบห้าเมตร สิบสาม ตนฐานุโยเจ้าอาวาสวัดบูรพา สนับสนุน สนับสนุนโดยเทศบาลนครอุบลราชธานี โรงพยาบาลอุบลราชธานี วัดอุบลเขตเมืองอุบลศูนย์รวมคนปอดาลีโรงพยาบาลราชบุรีร้านกัญจนบุรี สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาสองสองเก้า บริษัทบูโฮมจำกัด
สิมที่อยู่ วัดแจ้งสิมที่เป็นสิมโบราณประจำจังหวัดอุบลราชธานีเราเลยอันนี้เราก็จะเอาศิลปะวัฒนธรรมเพื่อการอนุรักษ์และก็ส่งเสริมตรงส่วนนี้มาด้วยนะคะตัวลำต้นก็จะเป็น ในส่วนของ ประวัติพุทธประวัติอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากเมืองกับ โดยม้ากันทกะและก็นายฉันทะนะคะออกมาเพื่อที่จะออกมาบวชนะคะออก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 จากเมืองในในในตอนนั้นเป็นส่วนของพุทธประวัติส่วนวัสดุอุปกรณ์ก็จะใช้ใบลานในการติดนะคะแล้วก็ส่วนท้ายก็จะเป็นพวกขา นะคะ คร่าวๆก็คือประมาณสามเดือน
แล้วในสามเดือนที่เราทำค่ะอุปสรรคที่เราเจอความยากง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคของการทำงานก็คือถึงแม้ว่าเราจะมีเราจะมีโดมนะคะแต่เราก็ยังเรายังสู้กับฟ้าฝนนะคะเพราะว่าใบลานเนี่ย ถ้าหากว่าโดนฝนโดนความชื้นจะขึ้นลาเวลาเราทำงานไปเนี่ยเราก็จะเราก็จะใช้ลมเป่าลาทำความสะอาดสดเราก็ใกล้ๆวันประมาณสักต้นเดือน อีกประมาณสิบวันเนี่ยเราจะเริ่มทำงานศพนะคะอันนี้ก็คือปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอใช่
ค่ะแล้วก็อยากให้พี่หมีฝากค่ะฝากถึงคนที่สนใจหรือว่าคนที่เขาอยากเข้ามาทำเทียนโบราณในลูกหลังของเราอย่างเงี้ยค่ะอยากแนะนำอะไรเขาไหม
ค่ะ ได้จริงๆแล้วเทียนโบราณเนี่ย ของอุบลราชธานีเราเนี่ยต้นเทียนน่ะ ทุกที่หลายๆที่หลายๆจังหวัดตอนนี้เขามีการแห่ต้นเทียนไม่ว่าจะเป็นแกะสลักหรือว่าบางที่อย่างร้อยเอ็ดเขาก็วันที่ เก้าก่อนนะคะรวมวันที่แปดนะคะเสร็จแล้วเราก็ตามไปเชียร์พญานางพญาเทียนโบราณของเราต่อในวันที่เก้าซึ่งรวมที่อุบลและก็แห่วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดต่อที่อุบลใช่ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงลูกๆหลานๆเยาวชนรุ่นหลังว่า สิ่งหนึ่งที่น่าจะอนุรักษ์และก็สืบสานไว้ก็คือ เนี่ยแหละค่ะการขนบธรรมเนียมประเพณีของเดชอุดมเรา
มีคนเฒ่าเมื่อเหี่ยวหรือไปหน้า มีคนเจ็บป่วยด้วยมะเร็ง มีมั่งมีที่สายกลายเป็นชีพ และคนอื่นสมณะเจ้าเรา อันเชิญหลังพระธาตุนอพระราชเจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นผู้คนอื่น มีคนแก่ชราคนเจ็บป่วยคนตายและสมณะเจ้า ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตและได้ทรงสดับพระ
หนึ่งขนาดลำต้น
สูตร
มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
และได้ทรง
ห้าสิบ เซนติเมตร สูง สองเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ติดพิมพ์ลายก้านขดใหญ่ สอง ฐานรองรับต้นเทียน